วันนี้มากับทีมจู้กะหล่นนะคะ ก็เป็นทีม service ที่เชียงของของวันนี้ ดูแต่ละคน เตรียมพร้อมกันมากเลยอะ service แต่ละคนแบบ เยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ของกินของใช้ นี่ก็ตั้งใจมาลากป่าบูนไปนู่นละ อีกทีหนึ่งแล้วก็เจอกัน
เนี่ยสวิตน่ารักขนาดนี้บางห้ามเที่ยวชวนแล้วไม่มานี่ไม่รู้จะพูดไงละ
ตอนนี้อยู่ที่โลที่13พี่บูนยังสบายสบาย เย่ ตอนนี้อากาศเย็นลงแล้ว นะคะก็เป็นแบบนี้ ประคองกันไปเรื่อยๆเบาๆ โซนสองโซนสอง ตอนนี้เราที่25แล้ว เป็นไงบ้างคะป่าบุญ
สบายสบายครับ
นี่
วิ่ง25 โลครับ
โค้ชเพชรคะนักเรียนเป็นไงบ้างคะ
ยังอยู่ในแผน
นี่
ผมกลัวว่าจะจบก่อน
นี่ ก็เป็นยังไง ลุย จุดนี้จุดที่โลที่30นะคะตอนนี้กำลังคึกคืนมากเลยค่ะ สุดยอด
ไม่ได้เลยไม่มีตังค์ซื้อ
ข้าวปลาอาหารน้ำเนิ้ม
โอ้นาทีแล้วเมียไปละ
ไผ่
เดี๋ยวไปต่อที่40ลุย อันนี้โลที่42จะ42นี่ สภาพนี้ก็ ดีค่ะ ประมาณ 90% ไม่เป็นไรเลย แล้วก็ตอนนี้ ก็สบายๆกันนะคะแต่ละคน มุ่งหน้าไปต่อลุยเชียงของ อีก60 โล CP ย่อยนะคะตอนนี้มาถึง
จะมาเลยค่ะจะมาเลยค่ะ
ค่ะพันท้ายนรสิงห์น้ำจิ้ม สุดยอดมากเลย
เป็น59
ไม่นานสันพาน
ตอนนี้70 กิโลแล้ว เป็นไงบ้างคะไอ้บูน
สบายสบาย
นี่ดูสิเอาวิ่งให้ดูสิ นี่ สุดยอดอะ คนนี้หนาวใหญ่เลย
หมอกได้เห็นหนาวมาก
ดูหมอกดูอู้สวยมากเลยเห็นไหม โอ้โห อีก30โลนิดๆถึงละ โลที่70หนาวมาก ภาพเราก็ยังโอเคนะ พอถูถ่ายไปได้ แต่ง่วงนิดนึง ที่78 79แฟม อากาศเย็นมาก น่าจะราวๆประมาณ19องศาได้ เหนื่อยไปทั้งตัว ระบม หนาว หิว ไม่มีใครเลยข้างหลัง ตอนนี้โลที่ 81 นะคะ แวะพักทานข้าว ทีม ของป่าบูน จูกระล่นนะคะ ทางท้องออยเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่มันเทศกาลวิ่งหรือเทศกาลกินก็ไม่รู้นะ แต่ขอบอกว่า กับข้าวก็อร่อย ของกินก็เยอะ ดูท้องดิ เป่งมากอะ อีก20โลสุดท้ายนี่คงไม่กินอะไรแล้วอะ แน่นมาก โอ้โห อิ่ม ตอนนี้เราถึง บ้านกิ่วกาญนะคะ ส่วนที่ ชันที่สุด เดินขึ้นยาวๆแต่ก็ดีนะที่ได้ขยับกล้ามเนื้อในการ เดินบ้าง แดดใช้ได้ ข้างล่างก็ ชันยาวๆไป ข้างบน ยาวๆไปเช่นกัน ตาเขาคนนั้น กำลังทำอะไรอยู่นะคะ ท่าทางจะง่วงมากณจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ ชันลงเนินยาวมากๆเลยนะคะ 4 โลแล้วก็ยังวิ่งได้นะ ตอนนี้อยู่บนห้วยทรายมานนะคะ จะเห็นได้ว่าวิวสวยมาก แต่ว่ากว่าจะเดินขึ้นมาได้นี่ สุดยอดทรมาน ไม่ใช่ห้วยทรายมาน ห้วยทรมาน กว่าจะเดินขึ้นมาได้นี่แบบ คือต้องก้มหน้าก้มตาเดินอ่ะ ดูความชัน10 โลสุดท้าย โอ้โหแดดเปรี้ยงมากแดด สุดยอดจริงๆ แดดกันเลยทีเดียว อีกนิดนึง แดดร้อนอย่างนี้ ไม่เคยลืมสเปรย์เย็นออไลซ์เลยนะคะ เขาบอกว่าฉีดปุ๊บเหมือน อยู่ในตู้ช่องฟรีซ <laughs> เมื่อกี้ร้อนมาก แต่พอฉีดเข้าไปปุ๊บโอ้โห เย็นเหมือนอยู่ในช่องฟรีซ5 กิโลสุดท้าย เห็นแล้วตกใจมาก ดูนะคะ อย่างสักขนาดนี้ ไต่ขึ้นมายังไงล่ะเนี่ย ก่อนจะจบเราต้องสวยนะคะ เนื่องจากว่ามีช่างภาพเพียบเลย ดูแดดดิคะ แดดเปรี้ยงมาก แต่เราต้องสวยนะคะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจบ100 โลไปแล้วแล้วเดี๋ยวหน้าเราจะเป็นผง สวยยัง เดี๋ยวเราไปเข้าเส้นชัยกัน บ๊ายบาย
1 กิโลสุดท้าย
โอ้โห เย้ ยินดีด้วยค่ะ หลังจากตื่นมาแล้วจาก104 กิโล สมาชิกเรา โอ้โห อะไรกันเนี่ย ได้ของวิเศษไปใช่ไหม ถึงได้ fresh ขนาดนี้ <laughs> โอ้โห fresh กันเหลือเกิน ดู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 แต่ละคน นี่มันไปวิ่ง100 โลหรือ10 โลมา <laughs> รู้สึกว่าสดชื่น
สดชื่นครับ
ไม่ล้า ล้านิดหน่อย
เป็นเรื่องปกตินะนิดหน่อย
ใช่ นิดหน่อย นิดหน่อย
มันต้องมีบ้าง
ใช่ใช่โอเค โห สุดยอด
ไม่งั้นไม่ใช่100 โลครับ
แน่นอน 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 ได้ของดีเข้าไป เบาสบายมาก
ไม่เป็นอะไรเลย ชื่นมากเลยค่ะ หลังจากที่วิ่ง100 โลมา ก็ทำอะไรออยลี่ไม่ได้เลย